เดี๋ยวคุณโจร นี่ ในกระเป๋าไม่มีอะไรหรอกนะ มีแต่กระเป๋าเปล่าๆอ่ะ แกจะเอาไปทำอะไร ของในกระเป๋าอ่ะไม่มีอะไรหรอกนะเพราะของมีค่ามันอยู่ที่ตัวฉัน ทั้งหมดเลย <laughs> ไม่สนใจเหรอไม่อยากได้เหรอเอามาเอามาเอามา
เนี่ยได้ข่าวตั้งแต่แต่งงานไปจะมีลูกมีลูกเนี่ยแม่ผัวไม่ให้ออกจากบ้านเลยเหรอวะ
ถ้าเกิดฉันขาดฉันไปคนหนึ่งใช่ปะบ้านนี่ใบไม้เต็มเลยจานกองพเนินหนอนชัยเยอะแยะเลยถ้าเกิดขาดฉันน่ะ
โอ้โหมองโลกบวกแล้วแก หืมเขาไม่ได้รักแกจริงหรอกฉันว่าเขาขาดแม่บ้าน
ว่าแต่ฉันละแกเป็นไงอะ
ก็ดีผัวรักผัวหลงทุกวัน เบื่อมากเลยเนี่ยผัวอยากให้แต่งตัวสวยแต่ขี้เกียจแต่งสวยจนเบื่อแล้วว่าแก แม่ผัวก็ดีดีนะ
โอ้โหอย่ามาหลอกเลยเจ๊นี่ของปลอมแต่ก็ไม่รู้เนี่ยขนาดเนี้ย
อืมของจริงสิ
ฮะงั้นถอดมาเลย
รุ่นนี้แล้วเขาไม่ใช้ของปลอมกันหรอกนะเจ้าโจร
ชุดในอย่ามาหลอกเลยฮะมา
อ่ะเอาไปฉันให้ อุ้ยยังไม่หมดนะนี่อันนี้ก็หนักใช้ได้เลยนะเอาไปเลยฉันให้
เร็วๆเจ๊อย่าบ่นมาก
แกเนี่ยไม่รู้จักคุณค่าของเงินนะเห็นเงินเยอะหน่อยทำเป็นไม่ได้ดูอย่างฉันนี่เป็นตัวอย่างนะมะละกอแค่ลูกละห้าบาทอ่ะฉันก็เอามาสับสับสับแล้วตำส้มตำกินเองได้ตั้งหลายมื้อ
นี่แกฉันอยากกินส้มตำทีนึงนะแม่ฉันก็พาไปกินแต่ในร้านที่แบบ หรูๆทั้งนั้นเลยอ่ะแกคิดดูดิกินส้มตำสมัยก่อนเราเป็นเพื่อนกันใช่ปะฉันกินตามเพิงข้างทางสี่สิบบาทใช่ปะเดี๋ยวนี้ส้มตำครกละสองร้อยสี่สิบแม่ไม่ให้กินแล้วว่ะ
อืมนี่ก็ด้วยโอ้โหหนักมากเลยนะเนี่ยประมาณร้อยบาทได้มั้ง
เนี่ยที่คอเองเนี่ยถอดมาให้หมดเลย
แล้วก็นี่นะพระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะฉันได้มาจากตอนที่ฉันไปทำบุญน่ะคนมีบุญก็แบบนี้เนาะทำอะไรก็แบบว่าขึ้นไปหมดร่ำรวยเงินทองปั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 ง ฉันให้ไปเลยอืมแหม ไม่ลองทำหน้าตาอยากได้หน่อยหรอ เอาไปเอาไป
เออ หมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวยังไม่หมด
เอาแก
หืม
นั่นนั่นเขาไปปล้นกันเหรอวะ
ช่างมันเถอะ คุยกันต่อ
อย่างนี้แหละแกคนเราเนี่ยพอมันเริ่มไม่มีเงินใช่ไหมมันก็ต้องไปปล้นคนอื่นเขาไม่เหมือนที่ฉันเนี่ยพอมันไม่ลำบากอะอยากจะเอาเงินไปให้คนอื่นเขาใช้เลยอะแก
อืม อ่ะงั้นแกก็เอาเงินไปให้ลุงเขาเสกเขาจะได้ไม่ต้องปล้น
เว้ยก็ดูเจ๊เขาสิเจ๊เขาให้ขนาดนั้นละฉันจะไปให้ทำไม นี่อีเจ๊นั้นให้แค่นั้นนะถ้าเป็นแม่ผัวฉันให้เยอะกว่านี้อีก
นี่ อันเนี้ยทีเด็ดแน่ๆเลย ทัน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  นี่เนี่ย นี่บัตรเครดิตมีทุกธนาคารเลยนะ แกจะไปกดทั่วโลกที่ไหนก็ได้นะวงเงินไม่จำกัด <laughs> รับรองแกได้อะไรของฉันไปนะมีกินมีใช้ไปตลอดชาตินี้ชาติหน้าแล้วก็ชาติต่อไปด้วย
เอามาเร็วๆอย่า อารัมภบทมากเร็ว
เดี๋ยว นี่ โอ้โหเป็นไงล่ะ ทองแท่งแท่งเบลเลอร์เลยอยากได้ไหมล่ะ จะไหวไหมเนี่ยน่าสงสารดูท่าทางจะหนักเนื้อหนักตัวเนาะ นี่ เดี๋ยว
อะไรอีกอ่ะ
ทำไมแกไม่เอาโทรศัพท์ฉันไปด้วย แกไม่กลัวฉันจะโทรแจ้งความให้ตำรวจมาจับแกหรือไง
เออมาเร็ว
เป็นโจรประสาอะไรโง่ชะมัดเลย
นี่หมดยังเนี่ย
หมดแล้ว
เออ อย่าอย่าอย่าตามมาเฮ้ย ตำรวจ
จะหนีไปไหน
ตรงตามแผน
วันเนี้ย ไม่รอดแน่ๆลุงจับได้คาหนังคาเขาขนาดเนี้ยติดคุกหัวโตแน่นอน ไปไปโรงพัก
เดี๋ยวค่ะคุณตำรวจ โจรตัวจริงอ่ะไม่ใช่คนนี้ค่ะ อยู่ตรงโน้นค่ะ
ลุง ค่าคุ้มครองอ่ะทำไมไม่จ่ายลุง
ลุงยังไม่มีเงินเลยจริงๆครับ เดี๋ยวผมมีแล้วผมจะรีบมาคืนให้เลยครับ
กี่แสนน่ะที่ไม่ได้จ่ายกี่เดือนแล้วจ่ายมาได้แล้ว
เฮ้ย ลุงหาเงินไม่ได้จริงๆครับ ให้เวลาลุงอีกสักหน่อยนะ
ช้าช้าเดี๋ยวก็โป้งให้ลุง
แต่ งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ลุงไปทำงานแทนได้ไหมทำงานใช้นี่ลุงทำงานได้ทุกอย่างเลยนะ
แน่ใจนะลุงว่าจะทำงานให้อ่ะ
ได้ได้ได้ลุงทำงานได้
ผมมีงานให้ลุงทำงานหนึ่ง
งานอะไร
ไปปล้นลุง ปล้นอ่ะเห็นใครรวยๆแถวเนี้ยลุงปล้นมาให้หมดเลย มันจะมีเจ๊คนหนึ่งลุงใส่ทองเยอะๆเดินอยู่แถวเนี้ยหมู่บ้านเนี้ย ปล้นเลย
อย่างนี้ต้องโทรหาตำรวจ
เฮ้ยมันมันผิดกฎหมายนะ
ไหนลุงบอกว่าลุงทำได้หมดในงานอ่ะ
ก็อันนี้มันงานผิดกฎหมายอ่ะขืนไม่ทำก็โดนตำรวจจับสิ
ฮัลโหล
สวัสดีครับพิซซ่าฮัทเอ้ย แจ้งเหตุอุบัติเหตุร้ายครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม
คุณตำรวจคะดิฉันจะแจ้งเบาะแสค่ะคืออย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะมีโจรปล้นค่ะคุณตำรวจ
ใครก็ได้ รวยๆอ่ะ ปล้นมาเลย
โจรปล้นที่ไหนครับ
ที่ซอยลาดพร้าวหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะคุณตำรวจ
รู้ได้ไงครับ
รู้สิคะดิฉันแอบได้ยินมันคุยกันนะคะคุณตำรวจ
เอ่อถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเวลาสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวจะรีบไปที่จุดเกิดเหตุครับ
ได้ค่ะสิบนาทีใช่ไหมคะคุณตำรวจ
ครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะถ่วงเวลาให้นะคะคุณตำรวจ
ได้ครับ
รีบมานะคะ
ครับผม
เดี๋ยวจะส่ง จี พี เอส ไปให้อีกทีนึงนะคะคุณตำรวจมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ถ้าทำไม่ได้ก็เอาเงินมาจ่าย
ก็ ลุงไม่มีเงินเลยจริงๆอ่ะ
ถ้าลุงไม่ทำ ลูกเมียลุงอ่ะ
แล้วแว่นมันเป็นอะไรครับเนี่ย ฮะ ตาย พอแล้วครับ ไม่ต้องพูดแล้วครับ
ตาย
ไม่ไม่ต้องพูดแล้วครับพอแล้วครับ
ทำไหม
ผมผมผมทำแล้วครับ
ไป
ไปแล้วครับ ไม่ต้องพูดแล้วครับ โอ้โห โอ้ย
ไอ้นี่อีกแล้วมันยังไม่ถูกจับอีกเหรอ วันนี้แกไม่รอดแน่ไอ้อ้วน
เฮ้ยเดี๋ยวคุณตำรวจ
กูโดนอีกแล้ว
เอ้าแกรถมามายืนคุยอะไรบนถนนอย่างนี้ล่ะ
มันน่ะสิแกก็พาฉันเมาเพลิน
ป่ะแก
ว่าเหอะจบแล้ว
ค่าคุ้มครองอ่ะทำไมไม่จ่ายลุง ลุงขำ <laughs> ลุงเล่นกับผมไหม ค่าคุ้มครองอ่ะทำไมไม่จ่ายลุง
ลุงยังไม่มีเงินเลยจริงๆครับ
ยิ้มนำมาเลย
โอ้ยเพลง
ขอเดี๋ยวผมตามผมหลุดง่ายนะ ถ้าลุงไม่ทำ ลูกเมียลุงอ่ะ
แล้วแว่นมันเป็นอะไรครับเนี่ย
ไหนลุงบอกว่าลุงทำได้หมดในงานอ่ะ
อันนี้มันงานผิดกฎหมายอ่ะขืนไม่ทำก็โดนตำรวจจับสิ
ถ้าลุงไม่ทำอ่ะ นี่นะครับ
เมื่อไหร่จะได้วะ มา โอ้ โอ้
เห็นมือ
เอาเห็นมือไปก็ได้พี่
อาจารย์สามสองหนึ่ง
เอาไป